สวัสดีครับทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ผมจะมาทุกท่านมาชม อ่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นวัตถุมงคลอายุ เจ็ดแสน เจ็ดแสนปีนี่แหละครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ หลายๆท่านคงเคยเห็นแล้ว นี่นะครับ ลักษณะเป็นอย่างนี้มันคืออะไรเอ่ย นี่ มันคือสะเก็ดดาวนะครับ เขาเรียกว่าสะเก็ดดาว หรืออีกชื่อหนึ่งอุกามณี อุกามณี ชื่อภาษาอังกฤษ เทคไทนะครับ หรือว่าแก้วหลอมละลาย เทคไทเกิดจากอะไร เกิดจากอุกกาบาตนะครับ อุกกาบาตมาชนโลก เมื่อครั้ง เจ็ดแสนล้านปีก่อนครับ นี่พุ่งมาชนโลก สมมุตินะ สมมุติว่านี่เป็นอุกกาบาตครับ อันนี้เป็นอุกกาบาต อันนี้คือโลก อุกกาบาตมาชนโลกปุ๊บ ตุ้ม แล้วทีนี้ บริเวณ บริเวณที่อุกกาบาตชนนะครับ มันก็จะมีพวกดิน พวกแร่ธาตุ พวกแก้ว พวกนี้นะครับ โดยที่อุกกาบาตมันร้อนใช่ไหมล่ะครับ พอมากระทบกับเปียกโลก พวกที่เป็นแก้ว เป็นแร่ธาตุ เป็นดินอะไรอย่างนี้ครับ มันก็จะกระเด็น กระเด็นขึ้นไปบนฟ้าครับ ไปถึงชั้นบรรยากาศ ตอนที่มันถูกกระแทกมันก็จะมีความร้อนนะครับ คือมันหลอมละลายติดกันครับ เลยเป็นอย่างนี้ นี่ครับ เป็นลักษณะอย่างนี้ เพราะว่า มันเกิดจากพวกทรายนะครับ ทรายซึ่งจะมีส่วนประกอบของซิลิก้านะครับ ซึ่งเป็นแก้ว นี่ครับ มันก็จะหลอมละลายพวกทรายให้จับเป็นตัวก้อน กับพวกแร่ธาตุนะครับ ส่วนที่เป็นดินเห็นไหมครับ มันจะมีเศษดิน นี่ เศษดินก็จะหลอมละลายไม่ได้ ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ก็จะติดอยู่ด้านนอก นี่นะครับ แต่ที่หลอมละลายเป็นสีอย่างนี้ก็เพราะว่าจะมีแร่ธาตุแล้วก็พวกทรายนะครับ เขาก็เลยเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเป็นแก้วหลอมละลายครับ อุกกาบาตชนโลกครั้งนั้นนะครับ เขาคาดการณ์ว่าไอ้สะเก็ดดาวนี่กระเด็นไปไกลถึงทวีปออสเตรเลียเลยนะครับผม ซึ่งโอ้โห อุกกาบาตชนโลกครั้งนั้นอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ไดโนเสาร์ตายหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ มีนักวิทยาศาสตร์หลายท่านนะครับ สรุปไว้ว่าอาจจะเป็นผลทำให้ไดโนเสาร์ตายก็เป็นไปได้ นะครับ อันนี้ผมเอามาให้ชม เราพบเจอได้นะครับ เออ อุกกาบาตลูกนั้นตกลงนะครับ เขาคาดการณ์ว่าตกลงที่ประเทศเวียดนามครับ สามารถ search Google ดูได้นะครับ มันจึงทำให้ แถบทวีปเอเชียของเรานะครับ พบเจอเยอะมากเนี่ย ไอ้แบบนี้ ตามทุ่งไร่ทุ่งนา เยอะเลยนะครับ นี่ เยอะเลย ผมว่าหลายๆท่านก็คงเคยเจอครับ นี่เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ถ้าเราเอาไฟไปส่องเขา เขาจะเป็นสีขุ่นๆ อันนี้ผมถ่ายคลิปตอนกลางวันเนาะ ก็เลยไม่ได้เอาไฟมาส่องดู นี่ทำไมลักษณะ ลักษณะผิวเขาเป็นอย่างนี้นะครับ เพราะว่าตอนที่เขากระเด็นขึ้นไปบนชั้นบรรยากาศนะครับ ด้วยความร้อนเนาะ อุกกาบาตชนแล้วมันมีความร้อน ตอนที่หล่นลงมานะครับ เขาก็เสียดสีกับพวกชั้นบรรยากาศโลกนะครับ เนี่ย ทำให้เป็นหลุมหลุมเนี่ย หลุมปุ๊บ ผิวเขาเลยขรุขระนะครับ โดยการเสียดสีกับชั้นบรรยากาศโลกทำให้ออกซิเจนเข้าไปแทรกนะครับ เนี่ย ก่อนจะตกลงมาสู่พื้นผิวโลกเหมือนเดิมนะครับ ทำให้เขาเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ อืม มองเห็นชัดอยู่เนาะ ตามทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ เยอะมากครับ เราก็ไม่ค่อยสนใจเนาะ ผมก็เพิ่งศึกษาเหมือนกันครับ ก็เลยเอามาให้ทุกท่านได้ชม มีความเชื่อนะครับ จาก คนเฒ่าคนแก่โบราณโบราณว่า ไอ้ตัว สะเก็ดดาวหรือว่าอุกามณีนี้ เป็นวัตถุมงคลนะครับ เนี่ย เขาบอกว่าจากการกุนทรงกุนไซอะไรนี่แหละครับ เป็นความเชื่อของคนโบราณเนาะ บางคนก็เชื่อว่าเป็น อุกกาบาตมาจากต่างดาว แต่ที่แท้จริงแล้วไม่ใช่นะครับ เกิดจากผลพวงที่อุกกาบาตมาชนโลกนะครับ ก็เลยเป็นเกิดสะเก็ดดาวอันนี้เกิดขึ้น นี่ครับ ถ้าเจอก็เก็บไว้ชมได้นะครับ เก็บไว้ศึกษาได้ เนาะ หวังว่าทุกท่านจะชอบ อี พี นี้นะครับ นี่ยังไงก็ฝากกด ติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับ อี พี นี้ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ